สวัสดีค่ะวันหยุดสุดสัปดาห์แบบนี้ก็กลับมาพบกับช่อง Junjaowkha review กันอีกแล้วนะคะสำหรับน้องๆต้นไม้ที่เราหยิบมาให้ทุกคนได้ชมกันในวันนี้ก็คือต้นที่อยู่ด้านหน้าอีกเช่นเคยค่ะนั่นก็เป็นต้นที่เราชอบมากที่สุดในห้องเลยนะคะทุกคนแต่จะว่าไปแล้วเราก็ชอบทุกๆต้นของเรานั่นแหละแต่ว่าต้นนี้ก็คือจะพิเศษหน่อยเพราะว่าน้องเขามีใบที่มันน่ารักมากๆเลยนะคะรับรองว่าใครได้ไปก็ต้องชอบแล้วก็หลงรักเหมือนเราแน่ๆเลย น้องก็คือเจ้าเปปเปอร์โรเมียนั่นเองค่ะหรือว่าเปปเปอร์หยกที่หลายๆคนก็อาจจะคุ้นหน้าคุ้นตากันแล้วนะคะสายต้นไม้ฟอกอากาศเนี่ยก็ต้องรู้จักน้องเขาแน่ๆเลยสำหรับเจ้าต้นนี้นะคะความน่ารักของเขาเลยก็คือใบของเขานั่นเองค่ะจะสังเกตว่าใบของเขามีเสน่ห์มากๆเลยนะทุกคนใบเขาจะมีความกลมมนนะคะใน บางต้นเนี่ยก็จะมีความเรียวแต่ว่ารูปทรงเขาเนี่ยก็จะมีความอ้วนปุ๊กปิ๊กน่ารักเลยค่ะนอกจากใบที่มีรูปทรงน่ารักแล้วนะคะเขาก็ยังมี ความพิเศษของเขาก็คือมีใบที่ค่อนข้างที่จะหนาเลยแหละทุกคนแล้วก็ใบหนาๆแบบนี้ค่ะทำให้เขาเนี่ยเป็นต้นไม้ที่ช่วยเพิ่มความชื้นให้กับอากาศของเราได้ดีมากขึ้นด้วยนะคะช่วยเพิ่มความชื้นเพิ่มความเย็นให้กับห้องของเราไม่ว่าจะวางไว้ที่ห้องทำงานหรือว่าห้องนอนต้นนี้ก็เหมาะมากๆเลยค่ะเพราะว่าเขาช่วยปรับความชื้นให้เราได้นั่นเองนะ แล้วก็ต้นไม้ที่มีคุณสมบัติในการปรับความชื้นต่างๆเนี่ยเขาก็จะมีคุณสมบัติในการฟอกอากาศแล้วก็ดักจับฝุ่นให้กับเราด้วยนะคะซึ่งนอกจากจะมีความสวยงามแล้วก็ยังมีประโยชน์มากๆด้วย ลักษณะใบของเขาที่นอกจากจะมีความกลมความหนาแล้วนะเขาก็ยังมีสีเขียวเข้มเลยค่ะทุกคนยกเว้นว่าใบที่เพิ่งแตกยอดอ่อนใหม่ๆก็อาจจะมีสีเขียวอ่อนนะคะแต่ว่าไม่นานเขาก็จะเป็นใบสีเขียวเข้มแบบนี้แล้วก็มีความมันวาวสวยงามมากๆเลยนะ ทุกคนจะเห็นว่าเรามีทั้งหมดสี่ต้นด้วยกันนะคะซึ่งก่อนหน้านี้เรามีถึงหกต้นเลยนะเรามีพันด่างด้วยแต่ว่าพันด่างอย่างที่รู้กันค่ะเขาไม่ค่อยทนเท่าไหร่เนาะเขาก็เลี้ยงค่อนข้างยากแหละทุกคนในที่สุดเขาก็ตายไปนะคะส่วนอีกต้นหนึ่งที่ไม่อยู่กับเราแล้วนะคะต้นนั้นก็จะเป็นต้นแรกๆที่เราเพิ่งเริ่มเลี้ยงใหม่ๆซึ่งก็ยังไม่ค่อยรู้ธรรมชาติของเขาเท่าไหร่นะก็ศึกษาไปเรื่อยๆค่ะปรากฏว่าเขาไม่ชอบน้ำแต่ว่าเราอะกลับไปรดน้ำให้น้องเขาแบบชุ่มแฉะเกินไปก็ทำให้เขาเน่าตายได้นะคะทุกคนเพราะฉะนั้นก่อนที่ทุกคนจะเลี้ยงต้นไม้ชนิดไหนก็อยากให้ศึกษาต้นนั้นดีๆก่อนนะว่าเขาชอบปริมาณที่มากน้อยแค่ไหนแล้วก็การอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ต่างกันการให้น้ำการรดน้ำก็จะแตกต่างกันด้วยนะคะ สรุปเลยละกันนะคะว่าเจ้าต้นนี้เขาไม่ต้องการน้ำค่ะ เพราะว่าด้วยลักษณะลำต้นและใบของเขาที่มีความอุ้มความชื้น ปล่อยความชื้นออกมาให้เราได้ดีมากๆอยู่แล้วเนี่ย เขาก็จะเก็บความชื้นในตัวเองได้ดีมาก เพราะฉะนั้นเราจะรดน้ำเฉพาะตอนที่วัสดุปลูกแห้งจริงๆเท่านั้นนะคะ แห้งแบบแห้งจริงๆเลยค่ะทุกคน สำหรับเรื่องของวัสดุปลูกนะคะ บอกเลยว่าตั้งแต่ที่เราได้น้องเขามาจากตลาดต้นไม้ เราก็ยังไม่ได้เปลี่ยนให้น้องเขาเลยค่ะทุกคน ยกเว้นเจ้าต้นใหญ่ต้นนี้ที่โตจนเราต้องขยายกระถางให้น้องเขาแล้วนะ ซึ่งวัสดุปลูกที่ได้มาที่ตลาดต้นไม้ค่ะ เขาก็จะใช้เป็นขุยมะพร้าวผสมกับดินผสมกับใบไม้ผุอีกแค่นิดหน่อยเท่านั้นเองนะคะ เจ้าสามต้นเนี้ยก็คือยังไม่ได้เปลี่ยนกระถางเลย แล้วน้องเขาก็จะยังอยู่ในกระถางสีดำแบบนี้เลยนะ ส่วนเจ้าต้นนี้ค่ะ เป็นต้นที่เราเอาไว้ในที่ทำงาน แต่ว่าสัปดาห์นี้เราเอากลับมาเปลี่ยนดินแล้วก็เปลี่ยนกระถางให้มีไซส์ใหญ่มากขึ้นนะคะ เพราะทุกคนดูค่ะ ต้นเขาใหญ่มากๆ ตอนแรกที่เราซื้อมาเนี่ย กระถางเขาแค่นี้เองค่ะทุกคน ใบจิ๋วมากเลยนะ แบบนี้เลยนะคะ เลี้ยงแบบเลี้ยงไปสักพักเขาก็เติบโตได้ดีมากๆเลย แล้วก็ดูเหมือนว่าเขาจะชอบอยู่ในที่ทำงานด้วย เพราะว่าโตเก่งใบสวยมากๆ แล้วก็ลำต้นเนี่ยก็สูงขึ้นเยอะเลยนะคะ อันนี้คือกระถางดั้งเดิมของเขานะคะ ส่วนอันนี้เป็นกระถางที่เราตั้งใจว่าจะเอากลับมาเปลี่ยนให้น้องเขา แต่พอลองแล้วค่ะทุกคนใส่ไม่ได้น้องเขาล้มนะคะ ก็เลยต้องเปลี่ยนมาใช้กระถางไซส์ใหญ่แบบนี้เลยค่ะ ซึ่งวัสดุปลูกที่เราใช้ก็ยังเป็นวัสดุปลูกเดิม แค่เพิ่มเติมก็คือวัสดุปลูกที่เรามีในห้องนอนเท่านั้นนะคะทุกคน ซึ่งจะบอกว่าเราก็หาวัสดุปลูกที่มันเหลืออยู่จริงๆอะค่ะ เพราะว่าช่วงนี้เราก็ไม่ได้ไปที่ตลาดต้นไม้เนาะ เพราะว่าสถานการณ์โควิด เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะว่ามีวัสดุปลูกอะไรบ้างนะคะ น้องคนนี้ต้นโตมากๆเลยนะคะ ทุกคนจะเห็นว่ากระถางเขาเล็กกระจิ๋วเดียวเองนะ จริงๆแล้วต้นนี้ตอนที่เราซื้อมาจากตลาดต้นไม้ค่ะ น้องเขาก็สูงประมาณครึ่งหนึ่งของที่ทุกคนเห็นอยู่ในปัจจุบันนะ ตอนนี้น้องโต หนักมากจนกระถางเนี่ยค่ะมันเล็กไปละ เราก็เลยพาน้องเขามาเปลี่ยนกระถางนะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าเราใช้วัสดุอะไรบ้าง มุมของวัสดุปลูกต่างๆนะคะ แล้วก็จะเก็บไว้ตรงนี้เลย อันนี้เราก็คิดว่าจะใช้เป็น วัสดุเดิมของเขาด้วย แล้วก็จะใช้เป็นเม็ด popper แบบนี้ด้วยนะทุกคน นี่คือเม็ดดินเผาค่ะ เขาจะช่วยให้วัสดุปลูกเนี่ยมีความโปร่งมากขึ้นเนาะ แล้วก็เม็ดดินเผา เวลาที่เขาย่อยสลายแล้วอะค่ะ ก็จะมีสารอาหารที่มีประโยชน์กับต้นไม้ อย่างเช่นพวกไนโตรเจนต่างๆ ทำให้น้องเขาเติบโตได้ดีขึ้นด้วยนะ ส่วนเจ้าถุงนี้นะคะ ก็จะเป็นวัสดุปลูกที่มีการผสมเรียบร้อยแล้ว เป็นแบบสำเร็จรูปที่เราสามารถใช้ได้เลยเนาะ แต่ว่าเราอยากให้เขามีความโปร่ง เราก็เลยจะ เลือกใช้คู่กับเจ้าเม็ด popper อันนี้นะคะ ซึ่งทั้งสองอย่างเนี่ยสามารถหาซื้อได้ที่ร้านขายต้นไม้หรือว่าวัสดุปลูกต้นไม้เลยนะ แล้วก็เราจะผสม อันนี้ไปด้วยนะคะอันนี้เขาจะเป็นสารปรับสภาพดินที่เป็นแบบเม็ด ก็จะช่วยเพิ่มแร่ธาตุให้กับต้นไม้ เขาจะเป็นเม็ดแบบนี้นะคะ ซึ่งก็จะช่วยปรับสภาพดินให้มีความเหมาะสมมากขึ้น และสิ่งที่เราจะใช้ผสมลงไปด้วยก็คือไตรโคเดอร์มาที่จะช่วยป้องกันพวกเชื้อราต่างๆ ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือปุ๋ยออสโมโคสค่ะ เป็นอาหารเสริมที่เป็นเม็ดแบบนี้นะ เม็ดสีเหลืองๆ ก็อยู่ได้นานถึงสามเดือนเลยนะคะ ก็จะเติมลงไปด้วยต้นเล็กๆแบบนี้ก็จะใช้ประมาณครึ่งช้อนชาก็เพียงพอละค่ะ จะเห็นได้ว่าวัสดุปลูกเนี่ยค่ะ เราก็เลือกใช้ที่มีอยู่จริงๆเลยนะทุกคน โดยจะเน้นความโปร่งให้กับวัสดุปลูกเป็นหลักเลยนะคะ เพราะว่าน้องเขาอ่ะเป็นต้นที่ไม่ค่อยชอบความชุ่มแฉะมากๆเลยนะ เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังเรื่องของการให้น้ำอันนี้สำคัญมากเลยนะคะสำหรับเรื่องของแสงเนี่ยเราก็จับวางไว้ในห้องนอน ส่วนเจ้าต้นทำงานก็วางไว้ที่โต๊ะทำงาน ก็จะมีแสงที่ผ่านมาจากหน้าต่างค่ะ เขาจะไม่ได้รับแสงแดดโดยตรงนะคะ ทุกคนก็สามารถอยู่ได้ พูดง่ายๆคือเขาสามารถอยู่ในสภาวะที่มีแสงน้อยได้ แค่มีแบบแสงสว่างผ่านมา จากริมหน้าต่างเขาก็อยู่ได้แล้วนะคะและจากการที่เราศึกษามานะคะ เจ้าต้นนี้เขาจะมีดอกให้เราด้วยนะ แต่ว่าตั้งแต่ที่เราปลูกมาก็ยังไม่เคยเห็นดอกของเขาเลยนะคะ ก็รอคอยอยู่เหมือนกันค่ะทุกคน สิ่งที่อาจจะเจอได้ในต้นนี้นะคะ ปัญหาที่เราเจอเนี่ยก็คือว่าเขาจะมีใบที่อาจจะมีใบค่อนข้างเหลืองแบบเจ้าต้นเล็กต้นนี้เลย เพราะว่าต้นนี้ค่ะเราจับไว้ที่ริมหน้าต่างเนาะ แล้วเขาก็เพิ่งแตกใบใหม่ๆมาค่ะ พอมันโดนความร้อนจากแสงแดดมากๆ ก็อาจจะทำให้ใบมีความซูบซีดเหมือนกับความชื้นของเขาอ่ะมันระเหยออกไปนะคะ แต่ว่าก็ยังปรับตัวอยู่ได้ดีนะ เราก็เลยยังเอาวางไว้ที่เดิมอยู่ค่ะ เพราะว่าต้นไม้ที่ได้รับแสงเนี่ยก็จะเติบโตได้ดีมากๆเลยนะ แต่ว่าถ้าทุกคนเปรียบเทียบกันต้นนี้คือแก๊งเนี้ยค่ะ เราจะเอาวางไว้ที่ริมหน้าต่างที่ได้รับแสงในตอนเช้า ส่วนเจ้าต้นเนี้ยต้นใหญ่เนี่ยค่ะ เราเอาวางไว้ในที่ทำงาน ซึ่งสภาพอากาศนะ เราลองมาวิเคราะห์ดูนะคะ ที่ห้องนอนของเราเนี่ยเราไม่ได้เปิดแอร์นะคะทุกคน ก็คือแบบสภาพแวดล้อมธรรมชาติมากๆเลย เขาก็จะเติบโตได้แบบช้าๆ กับต้นที่อยู่ในที่ทำงาน แล้วก็ได้อยู่ในห้องแอร์ในช่วงวันจันทร์ถึงวันศุกร์เนี่ยค่ะ น้องเขาก็ดูเติบโตแล้วก็มีใบที่สวยมันวาวมากๆเลยนะ อันนี้ก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่อาจจะทำให้การเติบโตของเขาแตกต่างกันนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าให้เราลองวิเคราะห์ดูแล้วเนี่ย ต้นไม้ที่ได้รับแบบความชื้น อากาศเย็นๆ จากพวกแอร์อะไรเงี้ยค่ะ เจ้าต้นเนี้ยชอบนะ สามารถนำไปไว้ในที่ทำงานได้เลยค่ะ นอกจากจะมีความสวยงามน่ารักแล้วนะคะ ก็ยังเหมาะที่จะนำไปเป็นของฝากมากๆเลยนะทุกคน เพราะว่าเขาเป็นไม้มงคลด้วยค่ะ ก็เชื่อว่าถ้าใครได้ปลูกก็จะมีความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงาน และก็มีเงินทองไม่ขาดมือด้วยนะคะ ในส่วนของราคาก็ไม่แพงเลย ทุกต้นด้านหน้าเราได้มาในราคา ยี่สิบ บาทเท่านั้นเองค่ะทุกคน ซึ่งเป็นราคาที่ถูกมากๆ อันนี้ก็คิดอยู่ว่าถ้าสถานการณ์โควิดดีขึ้น เราก็จะไปซื้อน้องเขามาปลูกในห้องอีกนะคะ เพราะว่าเป็นต้นที่เราชอบมากๆเลยสำหรับวันนี้เราก็มีต้นไม้ก็คือเจ้าเปปเปอร์โรเมียมาฝากทุกคนเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าใครเลี้ยงอยู่แล้วก็น้องเขาเติบโตได้ดีๆ ก็นำมาแลกเปลี่ยนกันบ้างนะคะ เพราะเราก็อยากให้ต้นไม้ของเราเนี่ยเติบโตสวยงามเหมือนกับของเพื่อนๆด้วยเช่นกันนะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Junjaowkha review กันอีกเช่นเคยนะคะสำหรับคอนเทนต์ต่อไปจะมีอะไรมาให้ทุกคนได้ชมกันก็อย่าลืมติดตามกันด้วย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe แล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคอนเทนต์ต่อไป ถ้ามีโฆษณาก็ดูโฆษณาให้จบนะคะ เพราะว่าเราจะได้เอารายได้จากโฆษณาที่ได้มาพัฒนาช่องของเราด้วยค่ะ วันนี้ต้องไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ